คุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เขาบ่ลงเขามันสุกเลยกินเขา
เป็นภาพของฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะซึ่งที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี่นี่ก็คือด้านหลังวัดปากแซงนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่องค์ล้านซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยนอกจากจะเป็น
เออเขา แข็ง แค่กินปลา
วิวธรรมชาติของฝั่งนู้นแล้วเนี่ยนะคะยังมีในส่วนของเรือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งมีความสำคัญยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเห็นพระอยู่หลายรูปทีเดียวอยู่ตรงนั้นเราเดินไปคุยกับท่านกันนะคะ
พวกแม่ออกแม่ออกเมืองที่มุ่นมาเก็บเห็ดอุ้มค่ำเลยมากินกบปุ่น
แอบถามคนแถวนี้นะคะบอกว่าที่กวาดลานวัดอยู่คือหลวงพี่วัชรินทร์
ขายเห็ดกิโลละสอง
นมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญสุขเจริญ
ร้อยกว่านะ
เอ่อไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยเรือของใครเจ้าคะ
มาใส่บาตรหลวงพ่อกับพักกันแหลกกันแม่นข้าวมาใส่
เรือของวัดเอง วัดปากแซงเองนี่แหละ
เรือใหญ่ๆนี่ของวัดเองเลย
อ่าของวัดเอง
ระวังมันแข็งด้วยพญหมานเนอะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ พาญาติโยมเที่ยว
บอกมาเจ้า
สรุปแล้วก็นะมาเป็นหมู่เป็นคณะพาเที่ยวมากจะเที่ยวตรงนี้แหละล่องแถวนี้เติมน้ำมันให้สักพันหนึ่งก็พาเที่ยวพาล่องได้แล้ว
เอ อ เก็บเห็ดอุ้มค่ำเราอ่ะ
อ๋อ
อาจจะไปฝั่งโน้นมั่งแต่ต้องติดต่อทางโน้นด้วย
อ๋อ
อ่าทางโน้นอ่ะ
เออวันที่สามพักกันมาด้วย
ตรงนั้นเป็นตมตรงโน้นนะเจ้าหน้าที่เขาอาจจะเคร่งครัดกว่าทางเรามาก
กันมาไอ้
อ่า
ไอ้
อืม
ต้องติดต่อเขาก่อน
มหาสังฆทานเดี๋ยว
พาขึ้นไปเที่ยวได้
คือ
ที่หาหมอลำมาให้ฟัง
ยืนกันอยู่ฝั่งนี้นี่มองเห็นฝั่งนู้นอย่างชัดเจนเลย
ของพระเจ้าก็ต้องเอาเข่ามา
อืม
เขามาหาเราบ้างไหมเจ้าคะ
สังฆทานล่ะก็ต้องเงินมาเลยเข่าหลวงพ่อที่หามาให้กิน
มาเยอะมาส่วนมากมาบุญเดือนสาม
อ๋อ
คือมานมัสการพระเจ้าใหญ่เรานี่แหละ
กินต้ม ปลาทอดไก่
อืม
คือมีความผูกพันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ขนมจีน เปาะปลา
ตั้งแต่ สมัย
บอกบอกว่าเจ้าเอามาเย็น
คือเปรียบเทียบก็เหมือนล้านช้างนู่นแหละนะ
เจ้าค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามาบุญเดือนสามนี่เป็นงานเกี่ยวกับอะไรเจ้าคะ
มันยางทุบก็มาสมถ้วยหนึ่ง
งานเป็นงานประเพณีเป็นงานบุญประจำปี
เออมา
อ่า
ทุกทุกปีไปส่วนมากจะเจ็ดวัน
เมื่อเราเมื่อเต็มเป็นโต เลยบอกไปสังฆทานคู่มือ
แล้วก็เก้าวัน
เขาก็จะมาค้างที่นี่
มาค้างที่นี่
อ่
เสร็จ
เนี่ยว่า
า
งานก็ถึงจะกลับ
ว่า
มานอนส่วนมากก็มานอนที่นี่แหละประจำเลย
หลวงพ่อว่ามันไปสังฆทานหรือมันไป
อืมเป็นงานประจำปีของที่นี่ด้วยไหมเจ้าคะ
หากัดตุนอาหาร
อ๋อ
ทุกปีจัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ว่าสั่น
อืมพร้อมๆกับงานพระธาตุเลย
งาน งานพระธาตุงานพระธาตุจากก่อนก่อนวันหนึ่ง
อ๋อ ก่อนวันหนึ่งอันนี้
อ้าวอยู่นี่หลวงพ่อ
ส่วนมากส่วนมากคนจะ
ก็ต่อ
สังฆทาน
มางานนี้นะเขาก็ไปงานพระธาตุ
ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์
มางาน
อืม
วันหยุดราชกา
พระธาตุก็จะมานี่
อ
ร
ื
นะก็เลยคนเยอะส่วนมาก
ม
นี่
คนเป็นเรือนแสนน่ะแต่ละวันนะ
อืมแล้วความสำคัญของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าพระเจ้าใหญ่องค์ล้านเนี่ยแหละเจ้าคะมีความ
นี่ให้โยให้ยา
ก็มันอย่างว่ามันก็ตั้ง สร้างมาก็ต้องพันกว่าปีแล้วพูดถึงก็
อืม
อยากจะดูรายละเอียดดูที่ อ่าเข้าปากแซงดูได้พิมพ์วัดปากแซง รู้เลยเขา Google พิมพ์เลยเขา
อืมอืม
Google พิมพ์วัดปากแซงจะรู้รายละเอียดหมดทุกอย่าง
ไปกงหาบ่เจอ
ประวัติความเป็นมาเลย นะ
อืม เดี๋ยวต้องลองไป search ดูนะคะ
นะ
อ่า
ค่ะ
เออ
นมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
อ่า
และเท่าที่เราได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อคำว่าตื้อนี้ก็คือเป็นจำนวนที่มากกว่าล้านค่ะ และพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนี้เองเดิมเรียกชื่อว่าพระเจ้าอินใส่โสม ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระโตบ้านปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นพระพุทธรูปปางมารสะดุ้งหรือมารวิชัย ลักษณะงดงามมากนะคะ สร้างด้วยอิฐขนาดหน้าตักกว้าง สองจุดเก้า เมตร สูง สี่จุดสามหก เมตร ประดิษฐานแท่นบูชา เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนชาวไทยและประชาชนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีการเลื่อมใส ศรัทธากราบไหว้บูชาตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งดังที่เราได้สัมภาษณ์ไปก็คือว่า ระหว่างวันขึ้นเก้าค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี ก็จะเป็นประเพณีที่สำคัญในการมานมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อองค์นี้ และก็จะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมานมัสการจำนวนมากค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาสุดเขตประเทศไทยแล้วค่ะ นั่นหมายถึงว่าเราได้ไหว้พระสามองค์เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือพระเจ้าใหญ่องค์หมื่น องค์แสน และก็องค์ล้าน หวังว่าคุณผู้ชมจะร่ำรวยร่ำรวยทั่วหน้านะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม คลิกเข้ามาที่ฐานพระดังจังหวัดอุบลราชธานีของเราได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ